ช่วงปีนี้เงินบาทจะมีโอกาส 32 ไหมครับ พอยต์เลยคือดีเลยครับทำให้ผมลืมพูดเลย และอีกอย่างหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศไทยก็คือ ประเทศไทยกำลังขาดดุลแฝด เราขาดดุลแฝดมา2ไตรมาสแล้ว ขาดดุลแฝดคืออะไรทำไมเงินค่าเงินถึงอ่อน ต้องบอกเลยว่าค่าเงินของประเทศไทยณตอนนี้นะครับอ่อนแบบต้นๆอย่างที่คุณศิลาบอกเลยครับ เมื่อเดือนกุมภาผมยังรอแลกเลย32ต้นๆผมยังแลกเงินเป็นดอลลาร์เลยกะว่าเอ้ยอาจจะแข็งค่าขึ้นอยู่ๆพลิกกลับมา33เกือบจะ34แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เพราะ paper ออกมาครับเศรษฐกิจไทยมีความอ่อนแอ ประเทศไทยขาดดุลแฝดขาดดุลแฝดคืออะไรดุลหลักๆนะครับที่เขาพูดกันก็คือ1ดุลบัญชีเดินสะพัดดุลบัญชีเดินสะพัดคืออะไรง่ายๆครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายระหว่างประเทศการเงินเข้าเงินออกเงินสนับสนุนเงินบริจาคต่างๆถ้าเราเงินไหลเข้าหรือว่าเราค้าขายได้กำไรเนี่ยเราส่งออกมากกว่านำเข้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นบวกเงินไหลเข้ามากกว่าออกอันนี้เขาเรียกว่าเกินดุล ถูกไหมก็แปลว่าก็เหมือนกับถ้าเราเป็นบริษัทอ่ะพูดง่ายคือบริษัทเนี่ยกำไรค้าขายกับคนอื่นเนี่ยกำไรนั่นเองก็แน่นอนบริษัทที่กำไรก็เป็นบริษัทที่แข็งแกร่งรายได้เยอะขึ้นแข็งแกร่งขึ้นมีเงินสดมากขึ้นถูกไหมฮะ อันนี้คือดุลแรก ซึ่งประเทศไทยทำได้ดีมาตลอดเราเกินดุลมาตลอด2ไตรมาสนี้เรา ขาดดุลแล้วครับ เราขาดดุลบัญชีเดินสะพัดแล้วครับ ทั้งที่เราเคยได้กำไรมาตลอดเราค้าขายได้กำไรมาตลอดตอนนี้เรานำเข้ามีมูลค่ามากกว่าส่งออกอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งคือราคาน้ำมันเรานำเข้าน้ำมันสูงมากราคาน้ำมันสูงมันก็สะท้อน อย่างที่สอง ดุลงบประขาดดุลงบประมาณขาดดุลงบประมาณคืออะไรก็ แต่ละปีครับที่บอกว่าจะมีงบประมาณนะครับปีนี้กี่ล้านล้าน4ล้านล้าน5ล้านล้านไป ดุลงบประมาณคืออะไรค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลจะประกาศแต่ละปีครับว่าจะใช้จ่ายเท่าไหร่ ซึ่งเงินมาจากไหนเงินต้องมาจากภาษีประชาชนถูกไหมครับซึ่งเป็นรายได้ของรัฐบาลแต่กลับกัน ถ้าประเทศที่แข็งแรงเก็บภาษีได้เยอะเหมือนกับก็บริษัทมีรายได้เยอะถูกไหมฮะ ใช้จ่ายน้อยมีการเหมือนกับใช้จ่าย ในปีนั้นน้อยมันก็จะเกิดการเกินดุลงบประมาณแปลว่าอะไรอ๋อมีเงินเหลือเนอะเก็บภาษีได้ยังเหลือ แต่กลับกันประเทศก็ร่ำรวยขึ้นถูกป่ะเพราะประเทศมีเงินเหลือแต่กลับกันประเทศไทยขาดดุลงบประมาณมาหลายปีขาดดุลงบประมาณมาอย่างยาวนานมากแล้วแปลว่าอะไรเราเก็บภาษีได้นิดเดียวครับ แต่เราใช้เงินเยอะมากกว่าภาษีที่เราเก็บได้แปลว่าเอ้ยเราได้รายได้เดือนละ100,000 บาทแต่เราใช้ตอนนี้ใช้เดือนละ200,000สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็ต้องเป็นหนี้ไงครับหนี้สาธารณะเราก็เลยมีแนวโน้มที่จะสูงมากขึ้นแล้วถ้า GDP เราโตต่ำ แต่หนี้เราขึ้นสูงกว่า มันจะทำให้หนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยขึ้นสูงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเขาพยายามให้ประเทศเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศโตเร็วๆครับ แล้วหนี้เพิ่มต่ำๆมันจะทำให้หนี้ต่อ GDP เนี่ยเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มลดลง แต่จำนวนหนี้จริงๆอ่ะจำนวนหนี้ที่เป็นจำนวนเงินนะครับ เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆมันเป็นเรื่องปกตินะเพราะเนี่ยแหละครับสิ่งที่ประเทศไทยกำลังเจอ แล้วเขาก็บอกวิเคราะห์ต่อนะ รายได้ประเทศไทยคืออะไร โอ้ยการท่องเที่ยวการส่งออก เกิดสงครามแบบนี้ยุโรปก็หนักอเมริกาก็หนักเศรษฐกิจแย่ทั่วโลก จะส่งออกได้อย่างดีจริงๆเหรอที่สองคือประเทศไทยเนี่ย นำเข้าเหมือนกันนะ มีความสามารถในการส่งผ่านราคาหรือเปล่าข้าวของแพงเงินเฟ้อแพงการบริโภคภายในดีหรือเปล่าก็ยังไม่ดีการท่องเที่ยวไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับมาแนวโน้มการเติบโตเศรษฐกิจไทย ก็จะไม่ดีในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้น ที่คุณศิลาถามว่าค่าเงินบาทจะกลับมา 32 ไหมผมเชื่อว่า ในปีนี้น่าจะยากแล้วครับแล้วก็วันนี้ผมก็ตัดสินใจ พอร์ตที่เหลือสุดท้ายเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์วันนี้นี่เองเพราะว่าผมเห็นตัวเลขนี้อ่าน paper นี้มาเราก็รู้สึกว่ามันเข้าใจได้เลยว่า ตัวของ ค่าเงินเรามันมีโอกาสที่จะอ่อนมากกว่านี้อีกเพราะว่า พอค่าเงินอ่อนเงินเฟ้อก็จะมาแล้วอีกอย่างหนึ่งข่าวเงินเฟ้อในประเทศไทยมาแล้วนะครับเงินเฟ้อในประเทศไทยถูกคาดการณ์มาแล้วที่ 5-7% และเท่านั้นไม่พอครับ ในเรื่องของเฟดเนี่ยเราเห็นคำประมาณการของเฟดหรือแม้แต่ของไทยเองแล้วเนี่ยมีการคาดการณ์กันนะครับว่าราคาน้ำมันโดยเฉลี่ย น่าจะอยู่ประมาณ100เหรียญต่อบาร์เรลทั้งปีอันนี้อาจจะปรับก็ได้แต่ถามว่าณตอนนี้ข้อมูลที่เขามีเขาเชื่อแบบนี้แล้วเขาเลยคำนวณการคาดการณ์ปรับลด GDP เพราะว่าอัตราน้ำมันมาแบบนี้แล้วแปลว่าหลายๆคนมองครับว่าน้ำมันจะตึงตัวระดับสูงอย่างน้อยตลอดทั้งปี นั่นก็แปลว่าเงินเฟ้ออาจจะไม่ลดลงเร็วก็ได้